สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมานำเสนอเป็นสินค้าโดรน บังคับวิทยุนะครับ เป็นโดรน กึ่งแบบโปรแล้วนะครับ แต่ว่าราคา คือย่อมเยาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหมื่น นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น Aviator นะครับ เป็น Smart RC นะครับ คือเป็น smart drone นะพูดง่ายๆนะฮะ ระบบมีอะไรบ้างนะครับ ระบบ GPS นำทางนะครับ ใช้ GPS ในการควบคุมล็อกตำแหน่ง ล็อกพิกัด ระบบขึ้นลง auto ระบบบินกลับอัตโนมัตินะครับ หรือจะเป็น ระบบการนำทาง mark จุดการบินต่างๆนะครับ แล้วก็ควบคุมผ่านระบบ Wi-Fi 5G Wi-Fi 5G ณที่นี้ก็คือตัวโดรนจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เป็นลักษณะ Wi-Fi เชื่อมต่อ ย่านความถี่ 5G ซึ่งไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต หรือไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi บ้านก็ได้นะครับ คุณสามารถไปบินได้ทุกที่เลย เพราะตัวโดรนจะปล่อย ออกมาเองแล้วเราเอามือถือไปเชื่อมต่อ เพื่อรับส่งข้อมูลภาพการบินต่างๆของโดรนเข้าที่แอปพลิเคชันนะฮะ เป็นระบบ FPV Real Time คือ สามารถบินและรับชมภาพสดๆ ผ่านจอมือถือนะครับ GPS Return to Home นะครับ บินกลับบ้านเองอัตโนมัติ มุมกล้องปรับได้ 90 องศา มีระบบซูม 50 เท่า นะครับ ระบบกล้องเป็นระบบกันสั่น 3 แกนนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องแล้วให้ดูนะครับว่าเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับ กันสั่น 3 แกนที่ว่า ฮะ อันนี้เป็น 8811 เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นถึง 4 รุ่น แต่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ก็คือพัฒนามาดีที่สุดแล้วนะครับ ณ ปัจจุบัน ครับ แกะกล่องมาก็จะมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์ ต่างๆด้วยนะฮะ มีช่องเก็บของกระเป๋าเป็นสะพายนะครับ แล้วก็นี่ ตัวโดรนจะอยู่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมมีน็อตใบพัดนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนใบพัดเนี่ยมีมาให้ ไขควงสำหรับเปลี่ยนใบพัด สายชาร์จสีดำนะครับ เป็นสายชาร์จของรีโมทคอนโทรล นะฮะ นี่นะครับ เสียบชาร์จเข้ากับ USB-C ตรงนี้ รีโมทเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พรีเมียมเลยนะฮะ เดี๋ยวอธิบายฟังก์ชัน ต่อไป อันนี้เป็น สายชาร์จของแบตเตอรี่โดรน ในกล่องนะครับมี แบตมาให้1ก้อนนะครับ คือสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ สำหรับใครที่จะไม่พอบินนะครับก้อนละ 1,300 บาทนะครับ แบตนะครับเป็น 11.4 โวลต์นะครับ 2,850 มิลลิแอมป์ระยะเวลาบิน 25 นาทีนะครับ แต่ณตอนนี้ก็คือแกะกล่องมาสดๆก็คือเรายังไม่ได้ชาร์จแบตก็อาจจะบิน test บินระบบต่างๆแล้วก็ลงจอดนะครับ test ระบบ GPS นะครับขึ้นลงบินกลับอัตโนมัติ แค่นั้นนะครับแล้วก็ทดสอบกล้อง เราอาจจะไม่ได้บินนานนะครับ เต็มเวลาเพราะว่าแบตเราไม่ได้ชาร์จมา ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปอ่านหรอกนะครับถ้าอ่านออกก็อ่านได้ก็ดีนะครับ ส่วนมากก็จะแปลภาษาไม่ได้มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ นี่จะเป็นโบชัวสำหรับโหลดแอปนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Play Store Android นะครับ iOS และ Android ใช้ได้ ทีนี้มาดูตัวโดรนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ AVIATOP Pro นะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เป็นแบบพับนะครับ มอเตอร์เป็นระบบ brushless นะ คือเป็นมอเตอร์ที่มาตรฐานสูงสุดแล้วนะครับ brushless ที่ตัวโดรนจะใส่ memory card ได้นะครับสูงสุด36 กิกสำหรับ เก็บภาพไฟล์ความละเอียดสูงถ้าถ่ายภาพปกติก็จะไปอยู่ในมือถือด้วยนะครับถ้าเราเสียบเมมต้นฉบับจะอยู่นี่จะชัดกว่า ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ พร้อมเป็นกล้องตัวที่2นะครับ ลักษณะของโดรนประมาณนี้ ตัวนี้ก็เคลือบฟิล์มไว้นะครับลอกออกก็ได้นะครับก็จะเป็นความสวยงามตรงนี้ก็จะสแกน สกรีน AVIATOP Pro ก็ดูความพรีเมียมหน่อยนึง ครับตรงนี้ก็ เป็นกล้องนะครับ ขอที่ครอบออกนะ เนี่ยนะครับ เมื่อเปิดการทำงานเนี่ยกล้องมันจะควบคุมการเอียง อัตโนมัตินะฮะมีก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวามี3แกนซ้ายขวาอย่างเงี้ยมีนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา ทำการทดสอบการบินนะครับ ผมใส่แบตไปก่อนโอเคนะครับ เดี๋ยวขอปิดกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวใช้กล่องเป็น ฐานบิน ครับถึงขั้นตอนการพร้อมบินแล้วก็ไปโหลดแอปมานะครับแอปตัวนี้นะครับ Forest อะไรนะ Forest Drone นะครับ ไปโหลดมา จากนั้นก็มาเปิด ตัวโดรนนะครับ จากนั้นมาเปิดรีโมท มีความพรีเมียมนะฮะดูหน้าจอดิจิตอลนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ หน้าจอบอกระดับสัญญาณบอกระดับ แบตเตอรี่รีโมทแบตเตอรี่โดรน speed ความเร็วความสูงความไกล GPS ปุ่มขึ้นลง auto ปุ่ม speed เร่งความเร็ว Return to Home เปิดปิด GPS นะฮะ ควบคุมกล้องนะครับ แล้วก็กางออกมาเป็นขาจับ ตัวนี้ก็เป็นที่จับจอมือถือนะครับ แกะไม่ออก นี่นะครับเป็น ที่จับ จอมือถือ ก็จะกางมาประมาณนี้ครับเสาเราก็พับลง ถ้าไม่อยากให้เกะกะ นี่นะครับ จากนั้นเรามาเปิด Wi-Fi นะครับตัวโดรนมันปล่อยออกมานะมันไม่ได้เกี่ยวอินเทอร์เน็ต ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับนี่เชื่อมต่อ Wi-Fi โดรนที่เขียนว่า Lula 5G 8K เนี่ย กด เปิดที่แอปนะครับ ครับเปิดเข้าแอปมาข้อมูลการบินก็จะขึ้นโชว์นะฮะในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ จะมีระดับแบตเตอรี่ระดับสัญญาณนะครับ แบตเตอรี่รีโมท ขึ้นที่หน้าจอเราด้วยนะครับ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอที่หน้าจอได้เลย เนี่ยนะครับดูนะครับกล้องกันสั่น เห็นไหม เนี่ยนะครับกล้องมันจะเอียงตามเรา มันจะแก้เอียง นี่นะก็จะมี ซ้ายขวา ก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มบินกันนะครับ GPS ตอนนี้19ดวง ครับเมื่อสถานะเราพร้อมบิน GPS เนี่ยถ้า GPS อย่างน้อยขึ้นเนี่ย6ดวงขึ้นไปเนี่ยเราพร้อมบินได้เลยตอนนี้19ดวงการสตาร์ทมอเตอร์กดปุ่มล็อกตัวนี้นะครับพอเรากดปุ๊บ มอเตอร์จะทำงานนะครับแล้วจะมีเสียงด้วยที่มือถือเราจะมีเสียงบอกว่า take off นะ นะครับ จากนั้นเรากดปุ่มตัวนี้ ก็ได้นะครับคือ ขึ้นแบบ auto หรือเราจะค่อยๆเร่งขึ้นก็ได้ ใช้แบบ auto และการสาธิตในแบบของมือใหม่นะ นี่นะครับ พอขึ้นมาแล้วเขาจะล็อก ประมาณกึ่งหน้าอกนะถ้าคนสูง180ขึ้นไปก็จะอยู่ระดับหน้าอก ก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะแบตมันไม่ได้เต็มมาเพราะว่าแบตมันมีอยู่3ขีด นะครับแบตผมมีอยู่3ขีด กล้องอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องความชัดอ่ะ ชัดมาก นะครับบินวน มันนิ่งมากนะครับรู้บอกว่านิ่งคุมง่าย เนี่ย คันโยกเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเป็นขึ้นลงนะครับ เนี่ยขึ้น ลง หมุนตัว เนี่ย ฝั่งนี้ก็เดินหน้า ถอยหลัง เอียงซ้าย เอียงขวา เป็นระบบ GPS เขาจะสู้ลมอัตโนมัตินะครับ การบินไกลเนี่ย 1.2 กิโลนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับไม่ไปไหนนะ ก็จะล็อก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกล้องในร่มกันดีกว่านะครับ นะครับภาพจากจอ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะภาพมันนิ่งมากนะครับ เนี่ยให้ดูตอม่อ ของท่อก๊าซ ซูม เดี๋ยวนะ ในนี้มันซูมไม่ได้ แต่หน้ากล่องมันซูมได้แต่ผมยังไม่รู้วิธีการว่าจะต้องซูมยังไงนะครับ ไม่เป็นไรฟังก์ชันนั้นเอาไว้ที่หลัง นะครับ เนี่ยนะครับสมมุติว่าเป็นงานสำรวจท่อกรุงท่อก๊าซเนี่ยนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้เห็นไหมชัดไหม เนี่ยนะครับ แบตเหลือ2ขีดแล้วนะ นี่นะครับ ชัดอยู่นะ นี่ฮะโดรนเคลื่อนที่มาทางผมแล้วผมก็เลี้ยว นี่เห็นไหมภาพนิ่งนะครับไม่มีสั่นเลย เนี่ย3แกนภาพนิ่งมาก การบินจะมีเข็มทิศบอกด้วยว่าโดรนเนี่ยหันหัวไปทางไหนนะครับ นะครับแบตเตอรี่รีโมทเต็มแบตโดรนเหลือ2ขีด ความสูง นะครับความสูง4เมตรความไกล15เมตร GPS 19ดวง มุมกล้องปรับได้ เนี่ยนะฮะเห็นไหม นี่เราปรับได้ เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอจากกล้องไว้ให้ชมนะผมให้ชมประมาณนี้ถือว่าสุดยอดถ้าผมบอกว่าชัดคือชัดเลยนะครับ สัญญาณ HD นะครับขึ้นสีฟ้าคือสัญญาณดี GPS ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกลางแจ้งกัน นะครับ บินดี อันนี้ใช้ speed step ที่2นะครับบินเดินทาง ผมไปในระดับนี้นะครับ จากนั้นผมจะใช้ฟังก์ชัน return to home กดปุ่มนี้นะครับ ลูกศรย้อนกลับเนี่ย มันจะกลับมาลงจอดณบริเวณตรงที่มันขึ้นนะครับ น่าจะคลาดเคลื่อนไม่เกิน2เมตรนะครับ
Begin to turn back.
มันก็จะมีเสียงบอกนะครับ ตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์ล่าสุดนะครับ อัปเกรดมาก็คือจะมีเสียง ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยบอกทุกขั้นตอนเลยเวลาเรา มีปฏิกิริยา เนี่ย เขาเขียนว่า landing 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 จะร้องบอกเรา ค่อยๆโดรนจะค่อยๆสแกนพื้นนะครับณจุดตำแหน่งที่มันขึ้น ผมเอาขึ้นจากกล่องนะคอยดูจะลงตรงกล่องไหม ตามที่ผมบอกเลยนะครับ คาดเคลื่อน ประมาณ 1-2 เมตร ผมเอาขึ้นจากกล่องใช่ไหม แล้วโดรนลงบริเวณใกล้เคียงนะครับ มันจะไม่ได้จุดเดิมเป๊ะ 100% แต่ก็จะคาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาบินพื้นที่ในวงกลมตรงที่มันขึ้นหรือลงนะครับ ต้องมีพื้นที่อย่างน้อย 5 เมตรนะครับ เพื่อกันอุบัติเหตุ ครับ นะฮะ8811 Pro Aviator นะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ID และเบอร์โทร ที่ผมลงไว้เลยนะครับ เห็นไหมเกรดพรีเมียมนะ ราคาจะอยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อก็จะลงไว้ให้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ที่คลิปนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ